แผ่ขยายแผ่กระจาย ออกไปให้กว้างขวางยิ่งยิ่งขึ้น มาช่วยกันประกาศคำพระศาสดา ที่พระองค์ประกาศไว้เมื่อ 2,500 กว่าปี ใน พระสูตรที่เราได้ สาธยาย ในพระสูตรสุดท้าย มีคำว่าการระงับการแสวงหาพรหมจรรย์ ในที่นี้เนี่ย มีความหมาย ก็คือ ผู้ที่บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้ว อยู่จบพรหมจรรย์แล้วไม่ต้องแสวงหาแล้ว หรือการแสวงหา ในส่วนที่เป็นไปในมิจฉาทิฏฐิ ถูกระงับไปด้วยโสดาปัตติมรรคอันนี้เป็นความหมายที่ท่านให้ไว้ด้านล่าง ซึ่ง ใน หัวข้อเหล่านี้เป็นชื่อเรียก ภิกษุ ในข้อแรก ปัจเจกะหรือปัจเจกสัจจะอันบรรเทาได้ อันนี้เป็นความเห็น ส่วนตัวของ พวกเป็นมิจฉาทิฏฐิ พวกเจ้าลัทธิ พวกเดรัจฉีปริพาชกพวกนักบวชนอกศาสนา ที่ถกเถียงกันเรื่องโลกเที่ยงโลกไม่เที่ยง ตายแล้วตถาคตเกิดอีกไม่เกิดอีก ตถาคตในที่นี้หมายถึงอัตตาหรืออัตมันไม่ได้หมายถึงพระพุทธเจ้า เพราะว่าเขาเชื่อเรื่องอัตตา แต่พุทธเจ้าสอนเรื่องอนัตตา พุทธเจ้าสอนเรื่องอนัตตา ก็คือ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอนัตตาสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตา แล้วก็ หลายคนก็ ยังเชื่อว่านิพพานเป็นอนัตตา ตกลงแล้ว นิพพานเป็นอนัตตาหรือเป็นอัตตา มีประเด็นอีกแล้ว ตั้งเป็นประเด็นไว้ คืออะไรกันแน่ เราสาธยายพระไตรปิฎกมาเล่มนี้เป็นเล่มที่5ตถาคตก็ได้แสดงเรื่องนิพพาน เรื่องอมตะ เรื่อง พูดถึงฝั่ง พูด ได้ธรรมะ อันเกษม จากโยคะ อะไรประมาณนี้ บรรลุสภาวะอันเป็นแดนเกษมจากโยคะ โยคะเราได้สาธยายมาแล้ว4อย่าง กามโยคะ ทิฏฐิโยคะ มีอะไรอีกภวะโยคะ อวิชชาโยคะ โยคะ4โยคะคือ หัวข้อธรรมะหรือสิ่งที่ ยึดเหนี่ยว จิต ยึดเหนี่ยวใจ ให้สัตว์ทั้งหลายต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร4ประการ ชื่อว่าโยคะ แดนเกษมจากโยคะก็คือนิพพาน เพราะฉะนั้นนิพพานคืออะไรกันแน่สภาวะนิพพาน คืออย่างไร เราไม่ถึงแต่ว่าเราสาธยายมาเรามีความรู้ เราฟังหรือเราได้สดับคำตถาคตตถาคตว่าอย่างไร เราก็ว่าตามนั้น ตามที่ตถาคตแสดงไว้ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยบุคคลที่ บรรเทา หรือละความเห็นเหล่านี้ได้ พุทธเจ้าก็ เรียกว่าภิกษุ เรียกว่าภิกษุผู้มีปัจเจกสัจจะหรือปัจเจกสัจจะอันบรรเทาได้ ภิกษุผู้มีการแสวงหาอันสละได้ ละ หรือสละการใฝ่หากามในที่นี้ หมายถึง ผู้ที่ได้ อนาคามิมรรค สามารถที่จะละโทสะแล้วก็ละราคะได้ อนาคามิมรรคคือพระอนาคามี แสวงหาภพ ไม่มีภพภูมิแล้วอันนี้ต้องเป็นระดับพระอรหันต์ ถ้าเป็นพระอนาคามีก็ยังมีภพภูมิอยู่ เพราะยังไปเกิดใน ภพภูมิที่ชื่อว่าสุทธาวาส ภพภูมิใดภพภูมิหนึ่งชั้นใดชั้นหนึ่ง ระงับการแสวงหาพรหมจรรย์ก็คือ พระอรหันต์ทั้งหลายที่ ได้ที่สุดหรือถึงที่สุดแห่งพรหมจรรย์แล้วอยู่จบพรหมจรรย์แล้ว หรือการที่พระอริยบุคคลตกกระแสพระนิพพานก็ไม่แสวงหาพรหมจรรย์นอกพระพุทธศาสนา หรือพรหมจรรย์ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ ประมาณนี้ ละ ผู้มีกายสังขารอันระงับได้ อันนี้ก็คือผู้ที่ได้ฌานที่สี่ก็คือจตุตฌาน เพราะนั้นใครที่ ทำสมาธิ แล้ว อยากรู้ว่าตนเอง มีสมาธิระดับฌานระดับสมาบัติ หรือไม่หรือเป็นฌานเป็นสมาบัติไหน เทียบเคียงจากคำตถาคตได้เลย เราจะรู้ได้ด้วยตนเอง เพราะว่าในเรื่องของสัมมาสมาธิตถาคตจะแสดงไว้เหมือนกันทุกพระสูตร ก็คือต่ำสุดก็คือฌานหนึ่งถึงฌานสี่ ฌานแปดหรือฌานเก้านั่นว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง แต่สัมมาสมาธิต้องเป็นฌานหนึ่งถึงฌานสี่ลักษณะของฌานแต่ละฌานเป็นอย่างไร ในพระสูตรนี้ว่าด้วยฌานสี่ ทุกข์ดับสุขดับ ละได้ละสุขได้ละทุกข์ได้โสมนัสคือความดีใจโทมนัสคือความเสียใจ ดับ มีสติที่บริสุทธิ์ เพราะอุเบกขา ความวางใจเป็นกลาง สติจึงบริสุทธิ์ไม่มีทุกข์ไม่มีสุข นี่คือการ ระงับกายสังขารก็คือการปรุงแต่งกายได้ อะไรที่จะมาปรุงแต่งกายของเราระงับได้ ความสุขก็ปรุงแต่งกายได้ความทุกข์ก็ปรุงแต่งกายได้โสมนัสโทมนัสเกิดขึ้นกับจิตจะทำให้กายมีผลต่อกายได้ ลมหายใจก็ปรุงแต่งกายเช่นเดียวกันเพราะนั้นในฌานที่สี่ลมหายใจก็ดับก็คือระงับได้ ลักษณะเป็นอย่างนี้ นั้นใครที่ปฏิบัติหลายท่าน ก่อนหน้านี้ถ้าเราไม่ได้มาสาธยายพระไตรปิฎก ปฏิบัติไปก็จะบอกว่าหายไปหายไปดับไป ไปอยู่ไหนไม่รู้ อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้เป็นมิจฉาสมาธิ หรือไม่ก็หลับ เพราะหลับจะไม่รู้ยกเว้นฝันนะรู้จำได้ แต่หลับไม่รู้กรนยังไม่รู้เลย แต่คนข้างๆรู้ตัวเองไม่รู้หรอก คนข้างๆคนข้างหลังได้ยินชัด แต่ตัวเองไม่รู้อ่ะ ก็ ถ้าเกิดว่าไม่สาธยายพระไตรปิฎกแล้วไม่นำมาเทียบเคียงเนี่ยมันไม่จบเถียงกันไม่จบ เอาความคิดตัวเองขึ้นมาปุ๊บยังไงก็ไม่จบเดี๋ยวก็เกิดการวิวาทกัน เคยถกมาแล้วตอนปฏิบัติ7 เดือนเนี่ย มีโยคีที่เป็นอุบาสก ก็นั่งภาวนาไปเนี่ยนั่งเสร็จแล้วตัวก็งอคอหักลงไป แล้วก็ เสียงลมหายใจดังคลืดคลืดคลืด พอไปปลุกพอไปสะกิด สะกิดให้รู้ตัว โอ้โมโหใหญ่เลย ถามว่าทำไมถึงโมโหอ่ะ เขาบอกว่ามารบกวนเขา เอ้ารบกวนยังไงแล้วก็นั่งตัวงอคอหัก เสียงคลืดคลืดคลืดเนี่ยมันหลับไปแล้ว เขาบอกเขาหลับที่ไหนแล้วไม่ได้หลับท่านเนี่ยมารบกวนผม ผมกำลังไล่ตามยานอยู่เลยฮะยานอะไรนะ ผมกำลังตามยานอยู่เนี่ยท่านมาสะกิดยานผมหายไปเลย โอ้ ตามกันดังคลืดคลืดคลืดเลยยานมันไปขนาดนั้นเลยลูกปืนมันแตกหรือเปล่า ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่ยุ่งอีกเลยเอาแล้วแต่ท่านนะท่านจะไปตามยานอะไรก็เรื่องท่านนั่นแหละกัน โอ้ ตามซะตัวงอคอหักไปเลย ประมาณนี้อันนี้เป็นที่ปฏิบัติมาเพราะนั้นเนี่ยมาเทียบกับพระไตรปิฎกแล้วมันไม่ใช่ลักษณะมันไม่ปรากฏตามนี้อ่ะข้อมูลมันไม่ได้ องค์ประกอบมันไม่ได้ อย่าลืมว่าแค่ตัวงอคอหักลงไปนี้ก็จบแล้วนะไม่มีแล้วความเพียรก็ไม่ปรากฏ สติสมาธิปัญญาจะปรากฏได้อย่างไร เพราะความเพียรย่อหย่อนลงไปแล้ว ประมาณนี้ เพราะนั้นท่านทั้งหลาย ที่นั่งแล้วนั่งเจริญภาวนาแล้วตัวงอคอตกลงไปเราเป็นปุถุชนยังมีโอกาสที่เป็นไปได้ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้แต่รู้สึกตัวเมื่อไหร่ยืดตัวขึ้นเงยหน้าขึ้น ตั้งกายให้ตรงตั้งศีรษะให้ตรง กายจะเป็นตัวบ่งบอกเรื่องความเพียรของเรา ประมาณนี้ แล้วก็ประกอบความเพียรเครื่องตื่นอยู่เนืองๆก็มาเนี่ยเข้าข้อที่ อปริหานิยสูตรนี่แหละ ก็คือ ด้วยการจงกรมด้วยการนั่ง สลับกันใช่ไหมตลอดวัน แล้วก็ปฐมยามมัชฌิมยามก็นอนพัก นอนตะแคงข้างขวาดุจราชสีห์ซ้อนเท้าเหลื่อมเท้ามีสติสัมปชัญญะหมายใจว่าจะลุกขึ้น ปัจฉิมยามก็ลุกขึ้นปฏิบัติต่อเรา ไม่มีอาจจะไม่มีกำลังทำได้ประมาณนั้นแต่หลายท่านที่มีกำลังทำได้ก็มี อยู่ แต่ถ้าเราไม่ถึงอย่างนั้นก็นะตาม กิจวัตรที่ให้ไว้ที่บ้านเพชรบำเพ็ญก็ สามารถประพฤติปฏิบัติได้แต่แนวทางการประพฤติปฏิบัติต้องแบบนี้แหละ เดินจงกรมสลับกับนั่งตลอดวัน การประกอบความเพียรเครื่องตื่นอยู่เนืองๆที่ตถาคตแสดงไว้ก็มีเดินกับนั่งสลับกันประมาณนี้ ประมาณในการบริโภคอาหารเราก็พิจารณาทุกวัน อยู่แล้วคุ้มครองทวารในอินทรีย์ ก็สลายตนะนั่นแหละตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราที่จะรับ รู้ สลาหรือว่าอายตนะภายนอก สมบูรณ์ด้วยศีล ศีลของใครก็ของใครศีล5ศีล8ศีล227อันนี้เป็นผู้ที่ไม่เสื่อมแล้วก็อยู่ใกล้พระนิพพาน ในโทนสูตรหรือโทนพราหมณ์ที่ตถาคต ได้ อธิษฐานให้ รอยเท้าปรากฏธรรมจักร ปกติแล้วรอยเท้าตถาคตจะไม่ปรากฏถ้าพระองค์ไม่อธิษฐานให้ปรากฏ หมายถึงว่า เมื่อพระองค์ ทรงพระดำเนินหรือว่าเดินไปในที่แห่งใดก็ตาม รอยเท้าจะเลือนหายไป เมื่อพระองค์ ก้าวเท้าผ่านไปแล้วจะไม่ปรากฏ ยกเว้น พระองค์ ปรารถนาหรือว่าอธิษฐาน ให้รอยเท้าของพระองค์นั้น หรือรอยพระบาทของพระองค์นั้นยังปรากฏอยู่ แล้วก็มีธรรมจักร ที่มี ครบ มีองค์ประกอบครบก็คือมีดุมมีกงมี ซี่1,000มีกำ มีซี่กำตั้ง1,000ซี่ประมาณนี้ เพื่อที่จะ ให้กับบุคคลบางคนได้เกิดความเลื่อมใสแล้วก็ ยืนยันในความเป็นพระพุทธเจ้า ซึ่งโทณพราหมณ์เนี่ยก็ไม่ได้รู้จักตั้งแต่ต้น เมื่อได้เห็นรอยเท้าหรือรอยพระบาท โดยส่วนใหญ่พราหมณ์เหล่านี้ในสมัยครั้งพุทธกาลเขาจะศึกษาตำราเขาจะมีตำราของเขา โดยเฉพาะยิ่งตำรามหาบุรุษ32ประการอย่างนี้ นี่เป็นตำราของพราหมณ์เขาเลยเขาต้องมี เมื่อใดก็ตามที่เขาเห็นลักษณะมหาบุรุษหรือลักษณะของพระตถาคต เขาจะเชื่อทันทีเลยว่าเป็นพระพุทธเจ้า งั้นเขาดูลักษณะออกเขาเรียนมาเขาศึกษามา มีลักษณะพิเศษอย่างไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่รอยพระบาทมีธรรมจักรที่มี เขาเรียกอะไรอ่ะ มีองค์ประกอบครบถ้วนเนี่ยมีองค์ประกอบครบถ้วนทุกอย่างเนี่ย เขาเชื่อเลยว่าเนี่ยคงไม่ใช่รอยเท้ามนุษย์แน่นอน ก็เลยเดินตามรอยเท้าไป ซึ่งตถาคตก็ทรง แวะข้างทางประทับนั่งโคนต้นไม้ เพราะฉะนั้นการนั่งของตถาคตนะดูนะทรงคูบัลลังก์ คูบัลลังก์ก็คือ คูขาเข้ามานะ ในคัมภีร์จะใช้คำว่าคูเช่นคูแขนก็คืองอแขนเข้ามาคูออกคูเข้าเหยียดออก เพราะนั้นคูบัลลังก์ก็คือการคูขาสองข้างเข้ามา จะซ้อนทับกันไม่ซ้อนทับกันไม่รู้ละ แต่ว่าคำแนะนำก็คือว่าไม่ซ้อนทับกันขาในอยู่ในขาในอยู่นอกก็ได้เพื่อไม่ให้เกิดการกดทับเลือดลมจะได้เดินสะดวก ตั้งกายตรง เมื่อกายตรงเนี่ยลมเดินสะดวกเห็นไหมเลือดเดินสะดวกลมเดินสะดวกการกำหนดรู้ลมหายใจจะคล่องแคล่วว่องไวแล้วก็ง่ายขึ้น แต่ถ้าตัวงอเนี่ยระบบการหายใจมันผิดเพี้ยน ร่างกายก็ผิดเพี้ยนกระดูกสันหลังก็ผิดเพี้ยนเส้นเอ็นก็ผิดเพี้ยนทุกอย่างจะผิดเพี้ยนหมดการกำหนดรู้ลมหายใจจะเป็นเรื่องที่ยาก โอกาสที่จะได้สมาธิยากมากเพราะฉะนั้น ยกเว้นว่าเป็นผู้สูงอายุแล้ว ร่างกายงอโดยธรรมชาติอันนั้นว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง แต่โดยทั่วไปแล้วที่ร่างกายตรงเวลาเดินไปไหนกายตรงหลังตรงศีรษะตรง แต่พอนั่งปุ๊บตัวงอคอตกลงมานี้อันนี้สมาธิไม่ได้ ยังไงก็ไม่ได้ โดยส่วนใหญ่จะได้ความหลับจะมากกว่า ประมาณนี้แล้วยิ่งงอมากหลับลึกทีนี้ หลับบ่อยๆชำนาญ พอชำนาญนี่นั่งปุ๊บหลับปั๊บ ด้วยความชำนาญ ประมาณนี้เพราะนั้นฝึกยืดตัวไว้เงยหน้าไว้ตั้งกายให้ตรงไว้ ตามตถาคตเลยทรงคูบัลลังก์ตั้งกายตรงดำรงสติไว้เฉพาะหน้า โทณพราหมณ์เดินตามรอยพระบาทมา พบเห็นก็เลยถาม มา ว่าเป็นใครกันแน่ ซึ่งถามแล้วตถาคตก็บอกว่าไม่ได้เป็น ไม่ใช่เทวดา ไม่ใช่คนธรรพ์ไม่ใช่ยักษ์แล้วก็ไม่ใช่มนุษย์ ถ้างั้นเป็นอะไร ก่อนที่พระองค์จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เป็นมนุษย์ปัจจุบันกายก็เป็นกายของมนุษย์นั่นแหละ แต่ที่พระองค์ตอบนั้นตอบเรื่องของจิต จิตของพระองค์ เป็นอะไร พราหมณ์เราพึงเป็นเทวดาเพราะยังละอาสวะเหล่าใดไม่ได้แต่อาสวะเหล่านั้นเราละได้เด็ดขาดแล้ว นั่นคือจิตของพระองค์ละอาสวะที่ทำให้เป็นเทวดาเรียบร้อยแล้ว ตัดรากถอนโคนเหมือนต้นตาลที่ถูกตัดรากถอนโคนไปแล้วเหลือแต่พื้นที่ทำให้ไม่มีเกิดขึ้นต่อไปไม่ได้ นี่คือคำตถาคต เพราะนั้นเนี่ยใครก็ตามที่มากล่าวตู่พระพุทธเจ้า ถ้าเรานิ่งเฉย ถ้าเรานิ่งเฉย ไม่มีการโต้แย้งไม่มีการแก้ไขเนี่ย ชื่อว่าเป็นการ ไม่กตัญญูต่อพระพุทธเจ้า เราต้องฟังเมื่อตอนที่ตถาคต ไม่รับอาราธนาพญามารตอนที่พระองค์ ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้วก็ เสวยวิมุตติสุข7 สัปดาห์ มารมาทูลอาราธนา ตถาคตไม่รับอาราธนา จนกว่าภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายจะ มีความรู้มีความเข้าใจมีความชำนิชำนาญในธรรมะของตถาคตสามารถกล่าวแก้กล่าวโต้แย้ง บุคคลที่กล่าวหาบุคคลที่กล่าวร้าย ในพระพุทธศาสนาได้ นั่นคือปณิธานของตถาคต ที่ไม่รับอาราธนาของพญามารที่จะนิพพาน เพราะนั้นเนี่ยการที่เรากล่าวโต้แย้งมีภิกษุออกมากล่าวโต้แย้ง เพื่อให้เกิดความถูกต้องให้เกิดความเข้าใจถูกนั้นต้องอนุโมทนานะ ผู้ใดที่กล่าวผิดกล่าวตู่พระตถาคตต้องช่วยกัน ไม่ใช่ปล่อยให้เขากล่าวอยู่อย่างนั้นให้เขาว่าอยู่อย่างนั้น ประมาณนี้ ถ้าเราไม่ช่วยกันใครจะช่วย เหมือนกับที่พระมหากัปปินะ ที่ มีความคิดในวันอุโบสถว่า เราเป็นพระอรหันต์เป็นผู้บริสุทธิ์แล้วเราจะต้องไปลงอุโบสถไหม จะต้องไปฟังการยกปาฏิโมกข์ขึ้นแสดงทุกครึ่งเดือนไหมเราเป็นพระอรหันต์แล้วเราพ้นแล้วเราอยู่จบพรหมจรรย์แล้วกิจที่ควรทำทำเสร็จแล้วไม่มีกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้อีกต่อไปเนี่ย แล้วเราจะต้องไปไหม แค่รำพึงหรือคิดแค่นี้เท่านั้นตถาคตทราบความคิดของพระมหากัปปินะ ซึ่งเป็นพระอรหันต์เนี่ย มาด้วยฤทธิ์เลยหายตัวมาปรากฏต่อหน้าพระมหากัปปินะถามเลยว่าเมื่อกี้เธอคิดอย่างนี้เหรอ ว่าเป็นพระอรหันต์แล้วบริสุทธิ์แล้วจะไม่ไปลงปาฏิโมกข์ ถ้าเธอทั้งหลายไม่ไปลงปาฏิโมกข์ไม่รักษาปาฏิโมกข์ไว้ใครจะรักษา ไม่เคารพปาฏิโมกข์ใครจะเคารพเล่า เพราะฉะนั้นเธอควรไป พระมหากัปปินะบอกว่าข้าพุทธเจ้าจักไปพุทธเจ้าค่ะเห็นไหม พระอรหันต์นะนี่แค่คิดเฉยๆนะ ว่าจะไม่ไปลงปาฏิโมกข์ นะ พุทธเจ้ามาเลยมาด้วยฤทธิ์เลย ถามว่าเรานะปัจจุบันนี้ โดยส่วนใหญ่ก็ ลงแต่ว่าก็จะมีนะมีที่จะไม่ลง ก็ด้วยเหตุปัจจัยก็ว่ากันไป ประมาณนี้ แต่ว่า ถ้าไม่มีเหตุที่จะต้องจำเป็นจริงๆอันนั้นต้องลงนะมะ ถามว่าทำไมต้องลงก็เรื่องพระมหากัปปินะที่ปรากฏในคัมภีร์พระไตรปิฎก เรานำมาเป็นแบบอย่างได้ ประมาณนี้ นะก็นำมาเล่าให้ท่านทั้งหลายได้รับฟัง เพราะฉะนั้น พระองค์ละ ในอาสวะที่จะทำให้เกิดเป็นเทวดาอาสวะ ที่จะทำให้เกิดเป็นคนธรรพ์อาสวะที่จะทำให้เกิดเป็นยักษ์อาสวะที่จะทำให้เกิดเป็นมนุษย์ ละได้หมดแล้ว พระองค์จึงไม่เป็นสิ่งใดๆทั้งสิ้น แต่เป็นพระพุทธเจ้า โดยอุปมา ด้วยดอกบัว ดอกอุบลคือบัวเขียวดอกปทุมคือบัวหลวงดอกบุญทริกคือบัวขาว เกิดในน้ำ เจริญเติบโตในน้ำแต่อยู่เหนือน้ำไม่แปดเปื้อนด้วยน้ำน้ำไม่สามารถแปดเปื้อนได้ ตถาคตเกิดเป็นมนุษย์จริงเกิดในหมู่มนุษย์จริงแต่ว่า ไม่แปดเปื้อนด้วยสิ่งทั้งหลายที่แปดเปื้อนมนุษย์ อันนั้นว่าด้วยเรื่องของโลภะโทสะโมหะลาภสักการะหรือลาภยศสรรเสริญสุขทั้งหลายเพราะพระองค์จึงบอกว่าพระองค์ไม่ได้เป็นมนุษย์ไม่ได้เป็นเทวดา พระองค์มุ่งที่จิตไม่ได้มุ่งที่กาย จึงชื่อว่าพระพุทธเจ้า ประมาณนี้นี่คือตถาคตของเรา ความยอดเยี่ยม แค่พระบาทมีรอยแค่รอยพระบาทมีกงจักรหรือธรรมจักร ที่มีส่วนประกอบครบพันซี่นี่ไม่ธรรมดานะ ไม่ธรรมดา สุดยอด แล้วก็วัสการพราหมณ์ไปแสดงเรื่องบุคคลสี่ ธรรมะสี่ประการ แล้วก็ ถือว่าตัวเองเป็นมหามาตย์ ในแคว้นมคธ รู้สึกว่าเท่าที่ค้นข้อมูลเนี่ยแคว้นมคธเป็นแคว้นที่มี แคว้นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและมีอำนาจมากที่สุด ใช่ไหมท่านมหา พระเจ้าพิมพิสารแคว้นมคธ ถือว่าเป็นแคว้นที่ ทรงอำนาจที่สุด แคว้นใหญ่ ก็เคยสนทนากันกับคณะพระ วิปัสสนาจารย์เนี่ยเนาะ ตอนที่ตถาคต เป็นเจ้าชายสิทธัตถะออกบวช ระหว่างทางตอนที่ยังไม่ได้บรรลุได้พบพระเจ้าพิมพิสาร แล้วพระเจ้าพิมพิสารก็ชักชวนให้ปกครองเมืองด้วยกันจะแบ่งเมืองให้ปกครองกึ่งหนึ่งหรือครึ่งหนึ่ง ยังสงสัยว่าเอ๊ะ ทำไมแบ่งครึ่งหนึ่งแล้วไปชักชวนพุทธเจ้า อ๋อมารู้ทีหลังว่าแคว้นมคธเป็นแคว้นที่ใหญ่มีทรงอำนาจที่สุดยิ่งใหญ่ที่สุด การให้กึ่งหนึ่งนั้นสุดยอดแล้วไม่ธรรมดา ให้แคว้นที่ทรงอำนาจที่สุดใน16แคว้นใหญ่ในครั้งพุทธกาลในชมพูทวีป ประมาณนี้ เพราะนั้นเนี่ย วัสการพราหมณ์ ถือว่าเป็นมหามาตย์แห่งแคว้นที่ทรงอิทธิพลแล้วก็ทรงอำนาจที่สุดในยุคนั้น ก็ไปกราบทูลพระพุทธเจ้าเรื่องบัญญัติบุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมะ4ประการว่าเป็นมหาบุรุษผู้มีปัญญามาก เสร็จแล้วต้องการให้ตถาคตคล้อยตามคือยินดี ว่างั้น พูดง่ายๆว่า จะให้ตาม ตถาคตก็เลยบอกว่าแล้วพราหมณ์เราไม่ยินดีตามแต่ก็ไม่คัดค้าน แล้วก็แสดงเรื่องของการบัญญัติบุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมะ4ประการ เพราะฉะนั้นเรื่องของอำนาจเนี่ยเรื่องของอำนาจ ไม่ใช่มีเฉพาะในยุคปัจจุบันมีตั้งแต่ครั้งพุทธกาลแล้ว นี่เป็นตถาคต ตถาคต ถ้าไม่ใช่ตถาคตก็ไม่รู้ว่าจะว่ายังไงนะ แต่นี้เป็นตถาคตที่มีฤทธิ์มากมีอานุภาพมากเป็นศาสดา เพราะนั้นอะไรที่ไม่ถูกต้องพระองค์ก็ไม่ยินดีตามเช่นเดียวกัน แต่ว่าพระราชาและมหามาตย์ในยุคนั้นต้องคล้อยตามตถาคต ไม่มีใครกล้า ประมาณนี้ นั่นก็ คงอธิบายเพิ่มเติมประมาณนี้ ให้ท่านทั้งหลายได้เจริญภาวนาจนกว่าจะถึงเวลาอันเหมาะสมสมควรของแต่ละท่านแต่ละบุคคล